จ่ายเน็ตรายเดือนมีเงินคืนกับแอป Shopgenix นะครับผมทำยังไงนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจ่ายนะครับจ่ายแล้วมีเงินคืนเราไปดูกันนะครับเปิดแอปพลิเคชัน Shopgenix ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับให้เราไปที่ร้านค้านะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Shopee นะครับผมเราก็อ่านรายละเอียดดูนะครับว่าเขาจ่ายในส่วนไหนบ้างหมวดหมู่ไหนบ้างนะครับจากนั้นกดปุ่ม Continue to App นะครับผม หลังจากที่เรากดปุ่ม Continue to App นะครับมันก็จะลิงก์เข้ามาใน Shopee นะครับผม จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาหน้าแรกของแอป Shopee นะครับให้เราเลื่อนไปนะครับผมไปดูที่นะครับไปกดที่จ่ายบิลเติมเงิน มันก็จะเข้ามาหน้าคำสั่งซื้อนะครับเพื่อนๆให้เราไปที่บิลโทรคมนาคมนะครับ นี่ครับผมของผมจะเป็น dtac โทรศัพท์รายเดือนนะครับผมก็จะเลือกที่เมนู dtac โทรศัพท์รายเดือนนะครับเราสามารถสแกนได้นะครับผม QR Code หรือใส่หมายเลขอ้างอิงนะครับหมายเลขอ้างอิงก็จะเป็นเบอร์โทรของเรานะครับผมจะเลือกหมายเลขอ้างอิงนะครับผมจากนั้นให้เรากรอกเบอร์โทรของเราลงไปนะครับแล้วก็กดปุ่มตรวจสอบบิลนะครับผม หลังจากนั้นนะครับยอดเงินก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเราต้องจ่ายเท่านี้นะครับจากนั้นก็กดชำระเงินนะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียม10 บาทนะครับคือยอดไม่ถึง 5,000 นะครับให้เราเลือกช่องทางการชำระเงินนะครับเพื่อนๆใครมี Shopee Pay ที่ใช้ได้ก็สามารถใช้ Shopee Pay ได้แต่สำหรับผมนะครับผมจะเลือกเป็นบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะครับผม นะครับของผมนะครับผมจะเลือกเป็นธนาคารตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับของผมมีคอย48 คอยนะครับผมก็เปิดใช้นะครับผมยอดเงินที่ต้องชำระจริงๆก็อยู่ที่388 บาทนะครับจากนั้นผมก็จะกดชำระนะครับผม แล้วก็กดชำระอีกครั้งครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับเป็นหน้าของธนาคารให้เรายืนยัน OTP นะครับผมถ้า OTP ในครั้งแรกเขาไม่ส่งไปให้นะครับรอประมาณ1นาทีนะครับให้เรามากดปุ่ม Request นะครับ OTP นะครับผมเราไปดูที่กล่องข้อความนะครับ ตรงนี้ยังไม่มานะครับเพื่อนๆผมจะกลับไปนะครับ กดปุ่ม Request OTP นะครับผม พอกดปุ่มแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่กล่องข้อความนะครับผม ไปเอารหัส OTP มากรอกตรงนี้นะครับ นำ OTP ตัวนี้นะครับผม6ตัวเนี่ยนะครับ143867เนี่ยครับมากรอกตรง SMS OTP เนี่ยนะครับ พอเรากรอกเสร็จนะครับ ก็กด Submit นะครับผม เรียบร้อยนะครับกับการจ่ายค่าเน็ตผ่าน Shopgenix นะครับผมโอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับการจ่ายค่าเน็ตแล้วมีเงินคืนในแอป Shopgenix นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตวิดีโอต่างๆ เพิ่มมาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ ในช่องของผมนะครับ ไว้ติดตามกันนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็จบแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ